ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะ เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวตมรรคศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์ เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิโสกทัสนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะ ธารณะ มันดนะ วิภูสนัฏฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะ มหาสยนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะ รูปะ รัชตะปฏิคหนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน ศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์ เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบทสิบ งดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบ เจริญบารมีสิบ เจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบ เจริญโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ อันประกอบด้วย สติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่อมรรคผลนิพพานในการปัจจุบัน เป็นเครื่องบูชาอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมที่จะเจริญภาวนาใหม่ อันเป็นไปเพื่อการเข้าถึงมรรคผลนิพพานตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งทรงแสดงไว้อย่างละเอียดในทางอันประเสริฐนั้น หากเราศึกษาด้วยความนอบน้อมและความเข้าใจแล้ว เราจะรู้เลยว่าหากพระองค์กระทำแทนได้ พระองค์คงกระทำแทนให้เราทั้งหลายแล้ว แต่ด้วยเหตุที่ว่าพระองค์นั้นไม่สามารถจะกระทำแทนในการเจริญมรรคทั้งหลายได้ พระองค์จึงได้แจกแจงพระธรรมคำสอนเหล่านั้น ไว้อย่างงดงาม งามทั้งในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด เป็นข้อปฏิบัติที่ลาดลุ่มตามลำดับ ไม่ใช่ว่าเป็นแบบกบกระโดดใช่ไหมคะ เมื่อเราค่อยๆศึกษาแล้ว เราจะเห็นถึงความเป็นผู้สั่งสมบุญไว้ดี จึงได้มีโอกาสศึกษาพระสัทธรรมเหล่านี้ ขณะนี้เรากำลังร่วมกันศึกษาในเรื่องของรูปปรมัตถ์ก็จริง แต่ด้วยเหตุแห่งรูปนั้นเป็นที่ตั้งของสาสวะ จึงหันมาร่วมกันศึกษาเพิ่มเติมในสภาสวะสังวรสูตรว่าด้วยข้อปฏิบัติเพื่อออกจากอาสวะตามที่พระบรมศาสดาทรงตรัสเอาไว้ มีอยู่ด้วยกันเจ็ดประการค่ะ ย่อมละได้ด้วยทัศนะคือการเห็น ย่อมละอาสวะได้ด้วยการสังวร คือสำรวมป้องกันระวัง ย่อมละอาสวะได้ด้วยการซ่องเสพ ย่อมละอาสวะได้ด้วยการยับยั้งเอาไว้อยู่ ย่อมละอาสวะได้ด้วยการเว้น ย่อมละอาสวะได้ด้วยการบรรเทา ย่อมละอาสวะได้ด้วยการอบรมค่ะ ซึ่งขณะนี้เราร่วมกันศึกษาอยู่ในหัวข้อแรกอยู่นะคะ ว่าการละอาสวะได้ด้วยทัศนะคือการเห็นค่ะ และได้กล่าวไปในอรรถกถา ถึงเรื่องหัวข้อแห่งมิจฉาทิฏฐิต่างๆ ที่มีความเห็นผิดด้วยสัสสตทิฏฐิ อุเฉททิฏฐิเป็นต้นค่ะ โดยมีอัตตาตัวตนของเราว่าเป็นผู้เสวย เป็นผู้รับ เป็นผู้กระทำกรรมเหล่านั้น ด้วยความยึดผิด ด้วยความเห็นผิด แม้ในอารมณ์ต่างๆ ซึ่งอารมณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นด้วยเหตุปัจจัย และดับไปสิ้นไป เพราะเหตุปัจจัยเหล่านั้นดับไปสิ้นไปนั้น ก็ยังไปยึดอยู่นั่นเอง ว่าแม้อารมณ์เหล่านั้นก็ยังมีอยู่ค่ะ ซึ่งได้กล่าวไปถึงเรื่องของอารมณ์เหล่านั้น มีความยึดมั่นถือมั่นว่าจะไปเกิดในที่นั้นๆซึ่งมีอยู่ด้วยภูมิสี่หรือสามสิบเอ็ดชั้นแห่งจิตระดับจิตต่างๆหรือระดับชีวิต หรือคติที่ไปเกิดของสัตว์ทั้งหลายอันมีแบบการดำเนินชีวิตซึ่งได้กล่าวไปแล้วในคติห้าคือนิรยคติดิรัจฉานคติเปติวิสัยมนุษย์และเทพรวมถึงพรหมด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นอันครบสามสิบเอ็ดภพภูมิที่สรรพสัตว์ผู้ยังมีความเห็นผิดแม้การเจริญกุศลก็คิดว่าจะไปเกิดดีในที่นั้นๆนั่นเองนะคะ เราทั้งหลายเมื่อศึกษาแล้วก็ให้รู้นะคะว่าความเป็นจริงเหล่านั้นก็คือการเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งปวงนั่นเองเพราะขันธ์ห้าพระบรมศาสดาทรงตรัสไว้อย่างชัดเจนใช่ไหมคะว่าคือกองทุกข์โดยตรัสเอาไว้ตั้งแต่ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรว่าอุปทานขันธ์ห้านั้นเป็นตัวทุกข์ค่ะเมื่อเราค่อยๆใส่ใจใคร่ครวญพิจารณาตามคำสอนความเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิก็จะค่อยเพิ่มขึ้นว่าสิ่งที่เราคิดว่าจะไปเกิดนั้นแท้ที่จริงคือรูปธรรมและนามธรรมนั่นเองหากยังมีเชื้อแห่งตัณหาอยู่ที่จะไปสู่ภพนั้นก็ย่อมไปเกิดตามอำนาจของกรรม แต่ไม่ได้มีเราไปเกิดนะคะเป็นการเกิดขึ้นของกองทุกข์ก้อนทุกข์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อค่อยๆเข้าใจอย่างนี้เราก็จะมีสัมมาทิฏฐิมากขึ้นคำว่าเราในที่นี้ก็คือตัวปัญญาแห่งสัมมาทิฏฐินั่นละค่ะแต่เรียกเพื่อให้เข้าใจกันได้โดยง่ายไม่มีเราค่ะสัมมาทิฏฐิก็เป็นแค่นามธรรมที่ประณีตที่ประเสริฐเป็นหัวหน้าแห่งกุศลธรรมอันยิ่งใหญ่เพื่อก้าวไปสู่สัมมาทิฏฐิที่เหลืออีกเจ็ดประการเพราะสัมมาทิฏฐินั้นย่อมรู้ชัดความเป็นสัมมาทิฏฐิย่อมรู้ชัดมิจฉาทิฏฐิย่อมรู้ชัดสัมมาสังกัปปะย่อมรู้ชัดมิจฉาสังกัปปะไปจนถึงย่อมรู้ชัดสัมมาสมาธิย่อมรู้ชัดมิจฉาสมาธิด้วยปัญญานะคะเพราะฉะนั้นการศึกษาในเรื่องของรูปธรรมนามธรรมนั้นเป็นเรื่องของการที่เจริญสติสัมปชัญญะในสติปัฏฐานสี่เพื่อให้แยกแยะได้ชัดเจนเมื่อสัมมาทิฏฐิเจริญขึ้นวิปัสสนาสัมมาทิฏฐิและมัคคะสัมมาทิฏฐินั้น ย่อมเข้าถึงได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีหัวหน้าที่ประณีตประเสริฐ ชี้แนะแนวทาง สัมมาสังกัปปะก็ตาม สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ ไปจนถึงสัมมาสมาธิก็จะบริบูรณ์ขึ้นค่ะ การใส่ใจในพระธรรมทั้งปวงนั้น จึงต้องค่อยๆเรียนรู้และทำความเข้าใจ ไม่ใช่ว่าจู่ๆจะเกิดขึ้นได้ทันที ต้องมีความเพียรนะคะ และความเพียรนนั้นที่ใส่เข้ามาจะต้องรู้ว่าเป็นสัมมาวายามะ สัมมาทิฏฐินั้นเป็นผู้รู้ชัดทั้งสัมมาวายามะและมิจฉาวายามะ ดังที่กล่าวไปแล้วนั่นเองค่ะ เราก็มาศึกษาต่อนะคะ คำว่าเสมอด้วยสิ่งยั่งยืนแท้ ในวงเล็บสัสสติสมัง ความว่าพระจันทร์ พระอาทิตย์ สมุทร มหาปฐพี และภูเขา ท่านเรียกว่าสัสสติ ในวงเล็บสิ่งยั่งยืน ตามโวหารของชาวโลก เสมอด้วยสิ่งยั่งยืนทั้งหลาย ชื่อว่าสัสสติสมะ ทิฏฐิอย่างนี้ย่อมมีแก่บุคคลผู้ยึดถือว่าสิ่งที่เที่ยงทั้งหลายย่อมตั้งอยู่ตราบใด อัตตานี้ก็จักตั้งอยู่เหมือนอย่างนั้นตราบนั้น ซึ่งเมื่อฟังตรงนี้แล้ว เราก็เห็นชัดนะคะว่ามันเป็นสิ่งที่เที่ยงจริงหรือเปล่า ภูเขาแผ่นดินถล่มทลายไปเป็นอเนก แม้ในโลกที่เราอยู่ในปัจจุบัน แต่พระอาทิตย์พระจันทร์ในพระไตรปิฎกนั้นก็แสดงไว้ใช่ไหมคะว่าแตกทำลายอยู่เป็นประจำ เพียงแต่ว่าเราไม่เข้าไปอย่างรู้นั่นเอง มหาสมุทรก็มีวันที่จะแปรปรวนแห้งเหือดหายไป ปัตตภีแผ่นดินก็มีวันล่มสลายหรือแตกแยกออกจากกัน ซึ่งในสื่อปัจจุบันนี้ก็ทำให้เห็นชัดว่ามันแปรปรวนอยู่ตลอดเวลา ตรงที่เคยเป็นภูเขาก็สลายกลายเป็นที่ยุบลง ตรงที่เคยเป็นแผ่นดินราบเรียบก็กลายเป็นแอ่งน้ำหรือนูนขึ้นมาเป็นภูเขาเหล่านี้เป็นต้น นี้คือความค่อยๆอย่างลงไปตามความเป็นจริงว่าไม่ว่าสิ่งใดหากเป็นมหาภูตรูปหรือเป็นรูปในโลกอดีตก็ตามจะมีในอนาคตหรือในปัจจุบันย่อมมีความแปรปรวนด้วยเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นนั่นแหละ เพราะเหตุปัจจัยเองก็ไม่สามารถจะคงอยู่ได้ แล้วผลที่เกิดจากเหตุปัจจัยที่ไม่เที่ยงก็ย่อมไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาเช่นกันค่ะ คำว่าอิทัง ในคำว่าอิทังวุจจติภิกขเว ทิฏฐิคตังเป็นต้นนี้เป็นคำชี้แจงคำ ที่จะพึงกล่าวในบัดนี้อย่างชัดเจนก็คำว่าอิทังนี้ท่านกล่าวไว้โดยความเกี่ยวเนื่องกับทิฏฐิคตะ หากล่าวไว้โดยความเกี่ยวเนื่องกับทิฏฐิไม่ก็ในที่นี้ทิฏฐินั้นเองชื่อทิฏฐิคตะเหมือนคูถคตะ อีกอย่างหนึ่งการดำเนินไปในทิฏฐิชื่อว่าทิฏฐิคตะทัศนะนี้เพราะเหตุที่หยั่งลงในภายในแห่งทิฏฐิหกสิบสองฉะนั้นจึงชื่อว่าทิฏฐิคตะอีกอย่างหนึ่งการดำเนินไปของทิฏฐิก็ชื่อว่าทิฏฐิคตะคำว่าอัตถิเมอัตตาเป็นต้นนี้สักว่าเป็นเครื่องดำเนินไปแห่งทิฏฐิ อธิบายว่าอัตตาหรือใครๆที่เที่ยงไม่มีในที่นี้อันหนึ่งทิฏฐินี้นั้นชื่อว่ารกชัดเพราะอัตถะว่าปราบได้ยาก ฟังอัตถะแต่ละอัตถะแล้วนะคะค่อยๆน้อมนำมาใส่ใจในชีวิตของเราว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความเห็นผิดขณะนั้นเราเพิ่มความรกชัดในกระแสแห่งขันธ์เข้าไปมากขึ้นมากขึ้นเพียงไรนะคะความหมายจะมีหลายนัยยะฟังแล้วก็เป็นเรื่องที่ควรจะหลีกออกอย่างยิ่งทั้งสิ้นค่ะแต่ไม่มีเราคิดจะหลีกออกหรอกค่ะสัมมาทิฏฐิที่มีความเข้าใจถูกนั่นแหละว่าสิ่งเหล่านี้ควรละด้วยความเห็นถูกคือสัมมาทิฏฐินั่นเองนะคะที่เข้าไปกำจัดมิจฉาทิฏฐิเหล่านี้ซึ่งเป็นสิ่งรกชัด เพราะอัตถะว่าปราบได้ยากชื่อว่ากันดารเพราะอัตถะว่าข้ามได้ยากและเพราะอัตถะว่ามีภัยเฉพาะหน้าเหมือนความกันดารเพราะทุกข์พิกภัยและเพราะสัตว์ร้ายเป็นต้นฉะนั้น ทิฏฐินั้นชื่อว่าเป็นข้าศึกเพราะอัตถะว่าเป็นเครื่องเสียดแทงหรือเพราะอัตถะว่าเป็นเครื่องขัดแย้งกับสัมมาทิฏฐิ เมื่อศึกษาเราก็จะรู้ว่าสัมมาทิฏฐินั้นเป็นหัวหน้าที่ยิ่งใหญ่ในการนำออกจากมิจฉาทิฏฐิ เราฟังตรงนี้ก็จะเห็นชัดใช่ไหมคะว่ามิจฉาทิฏฐินั้นเป็นเครื่องขัดขวางเป็นเครื่องกำจัด มาทิฏฐิ เราจะปรารภความเพียรเพื่อออกจากมิจฉาทิฏฐินะคะ เมื่อไหร่ที่เราเห็นเป็นสัตว์บุคคลอยู่ เป็นเราของเรา และมีความยึดมั่นลงไปอย่างมากมาย เราจะมีความเครียด ความโกรธ ความขัดแย้ง ความรกชัด ความกันดาร ความเป็นผู้มีภัยเฉพาะหน้า และแน่นอนว่าเมื่อมีมิจฉาทิฏฐินั้นไม่สามารถรู้เลยว่าข้างหน้านั้นช่างกันดารแท้ กันดารด้วยโรค กันดารด้วยภัย ทั้งที่เป็นโจรภัยที่คอยปล้นกุศล ทั้งในทวารทั้งหกค่ะ กันดารจนถึงที่สุดแล้วนำไปสู่อบายทั้งสิ้นค่ะ และถูกปล้นจนสิ้นเนื้อประดาตัวนะคะ เสื้อผ้าก็ไม่มีจะใส่ เพราะไปเกิดเป็นสัตว์อบาย จะมีเสื้อผ้าที่ไหนให้ใส่ใช่ไหมคะ ลงนรกก็ถูกเผาแล้วเผาเล่า ไปเป็นเปรตก็เช่นกัน กระรุ่งกระริ่ง ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน บางตัวก็ไม่มีแม้แต่ขนที่จะปกป้องตนเอง คลูดตัวเองไปกับแผ่นดิน ไปกับแผ่นหินที่ร้อนระอุ เช่นไส้เดือน ซึ่งเรามักจะเห็นอยู่บ่อยๆนะคะ เราพยายามที่จะช่วยเหลือให้มาสู่ในแผ่นดินที่นิ่ม มีน้ำรองรับ แต่ความมีโมหะกล้า มันจะไม่ยอมหรอกค่ะ มันจะค่อยๆคืบคลานและเลื้อยไป ตามความหลงของมันนั่นเอง เห็นไหมคะว่าความโหดร้ายของมิจฉาทิฏฐิเป็นอย่างนี้ นี่ตัวอย่างเล็กน้อยนะคะ ความเดือดร้อนทั้งหมดในโลกนั่นแหละ เกิดจากมิจฉาทิฏฐิและเกิดจากอวิชชา และเยื่อใยแห่งการเชื่อมต่อภพต่อภพด้วยตัณหาค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ